แล้วบอกเลยต่อภาษีแล้วหมดถึงปีหกเจ็ดตรวจกูรีเซปชั่นผ่านเรียบร้อยแล้วแล้วซื้อประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีบอกเลยไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้อีกแล้วนะครับใส่ล้อแม็กสีดำโคตรสวยเลยคันนี้นะครับแต่งมาให้แล้วนะไม่ต้องไปทำเพิ่มแล้วหรือใครที่ชอบ Evolution แต่ว่างบไม่ถึงเอาคันนี้ไปแต่งเพิ่มได้ใส่สเกิร์ตสปอยเลอร์หลังแล้วแต่เลยแต่เป็น Evolution ได้อีกนะครับบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้ในราคา safe ๆนะเพราะว่ารายได้ หมื่นสองพัน ขึ้นไปก็สามารถออกได้
pcccar รถสวย ไลน์แอด แอท pcccar
เอามา rerun กันนะครับเป็นรถผ่อนเบานะครับบอกเลยเงินเดือน หมื่นสองพัน ขึ้นไปก็ออกได้นะครับขอให้ท่านไม่ติดเครดิตแค่นั้นเองอายุงานหกเดือนขึ้นไปก็ออกได้ดีกว่าไปออกมอไซค์เพราะว่าคันนี้ผ่อนเริ่มต้น สามพัน บาทผ่อนต่ออายุสัญญา ห้าพัน บาทแล้วบอกเลยว่าเดี๋ยวฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ถ้าใครกังวลเรื่องแบบว่ารถปีเก่าหน่อยแต่ว่าห่วงว่าเกียร์พังเครื่องพังเดี๋ยวซื้อ warranty เครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีเอาไปเลย สามหมื่น โลบอกเลยว่ามั่นใจขับกันยาวๆเหมือนออกป้ายแดงเลยเป็นคันนี้เลยครับ Mitsubishi Lancer นะครับตัวนี้เป็นรุ่น GLX นะครับบอกเลยว่า ประหยัดน้ำมันด้วยนะเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะเครื่องไม่ใหญ่มากก็เหมาะกับการขับขี่ในเมืองนะครับแต่ว่าจะได้รูปทรงดีไซน์ที่วัยรุ่นชอบผู้ชายส่วนใหญ่ที่ชอบทรงนี้นะแล้วบอกเลยว่าแต่งให้มาแล้วใส่ล้อแม็กสีดำโคตรสวยเลยคันนี้นะครับแต่งมาให้แล้วนะไม่ต้องไปทำเพิ่มแล้วหรือใครที่ชอบ Evolution แต่ว่างบไม่ถึงเอาคันนี้ไปแต่งเพิ่มได้ใส่สเกิร์ตสปอยเลอร์หลังแล้วแต่เลยแต่เป็น Evolution ได้อีกนะครับแต่ว่าเรามาเขาเรียกอะไรนะมาออกรถในราคาที่เบาเพื่อไปแต่งเพื่อเก็บเงินไว้แต่งอีกนี้ถือว่าตอบโจทย์อ่าดูภายในนะครับตัวนี้ได้เกียร์ออโต้นะครับ จอเจอดูหนังฟังเพลงมีให้เรียบร้อยครบคันนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดูนะว่าคันนี้มันใหม่แค่ไหนตัวนี้จะเป็นสีดำตัดด้วยสีครีมและลายไม้สวยมากนะครับ หอมมากนะครับนี่เพราะว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมากกลิ่นยังติดอยู่เลยนี่ดูเม็ดอาร์คยังกลมเลยไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ ห้องผู้โดยสารข้างหลังนะครับ นะครับรูยังกลมคมกริบอย่างนี้เลยนะครับบอกเลยว่าน็อตฝาประตูเดิมไม่มีการแกะการต่อเพราะว่ารับประกันรถเราไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวดูด้านท้ายกันบ้างดีไซน์ก็สไตล์ Mitsubishi เลย Lancer จะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวด้วยเป็นสีที่คนอยากได้หลายคนนะครับ นี่เปิดให้เห็นกันเลย ปึ๊บเป็นไงครับใหม่มากนะที่เก็บของก็กว้างพอสมควรนะครับ มียางอะไหล่ครบนะเครื่องมือช่างครบนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ บอกเลยว่าได้ไม่ต้องเปียกฝนนะช่วงนี้หน้าเดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนแล้วถ้าใครจะแบบว่าหารถเก๋งใช้ขับไปทำงานนะไม่อยากขับมอเตอร์ไซค์ต้องเปียกฝนแล้วหรือผ่อนแค่ ห้าพัน บาทผมถือว่าผ่อนเบามากรายได้มือสองขึ้นไปก็ออกได้นะเอาไว้ วันเสาร์อาทิตย์พักผ่อนออกไปเที่ยวกับครอบครัวก็ได้นะครับ อันนี้ก็น่าใช้แม็กก็ลงมาให้เรียบร้อยแล้วสี่ล้อสีดำนี้เลย โอ้โหเหนียวมากนี่แกะแทบไม่ออกนะครับรูยังกลมคมกริบนี้เลยนะบอกเลยรับประกันใหม่ทุกคันนะครับรถที่ร้านเรานะครับ นี่เรื่องโครงสร้างนะครับ จริงๆแทบไม่ต้องแกะเลยเพราะว่ามีคนมาแกะไปแล้วคือกูรีเซพชันนะครับตรวจรถได้ผ่านระดับห้าดาวนะเรื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างไฟเครื่องไม่มีโชว์แน่นอนนะครับรับประกันอยู่แล้วที่ร้านในสัญญานะครับเดี๋ยวดูตัวเครื่องยนต์นะครับอ่านี่ดูเดี๋ยวนี่สตาร์ทแล้วนะเครื่องยนต์ยังนิ่งกริบอย่างนี้เลยนะครับดู เป็นเครื่องไมเวกด้วยนะบอกเลยว่าเครื่องโคตรแรงโคตรทนนะครับถ้าใครสนใจนะอยากได้รถผ่อน rate ประมาณนี้นะ ห้าพัน บาทแล้วได้รูปทรงที่สวยงามผมว่าส่วนใหญ่ผู้ชายชอบนะตรงนี้หรือเป็นผู้หญิงที่แบบแนวแบบว่าห้าวๆหน่อยอยากได้รถแต่งก็จัดได้นะคันนี้เดี๋ยวไปดูภายในนะว่าแต่งสวยแค่ไหนหรือออปชั่นอะไรบ้างนะครับ ก็อยู่ภายในรถของเจ้า Lancer อี เอ็กซ์ ตัวนี้แล้วนะก็บอกเลยว่าภายในนี่ยังดูใหม่อยู่เลยนะครับนี่บอกแล้วเครื่องทรงเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะนี่เปิดได้ฟังได้เลยนะครับใช้งานได้ปกติหมดนะครับก็เป็นรถแบบว่าได้จอมาตั้งแต่รถรุ่นของเขาอะนะครับก็จะเป็นจอประมาณนี้ถ้าใครไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนเองได้เดี๋ยวนี้จอ Android สองพัน สามพัน ก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับช่องเก็บของก็มีให้แล้วแต่ดีไซน์จะไปตัดลายไม้สวยๆอย่างนี้ให้ความคลาสสิกนะครับแอร์แบบระบบ manual ใช้งานง่ายครับนี่มีปรับร้อนด้วยนะมีปรับ heat ด้วยปรับเย็นแล้วแต่เราชอบเลยนะครับเกียร์เกียร์ออโต้เหมาะกับสมัยนี้รถติดๆในเมืองนะครับดีไปขับเกียร์กระปุกเมื่อยขาอันนี้บวกลบออกต่างจังหวัดก็ได้ขับในเมืองก็ดีนะครับยิ่งไปทำงานเช้าเย็นกลับนี่ยิ่งตอบโจทย์เพราะว่าเกียร์ออโต้ขับได้ง่ายช่องเก็บของก็มีรีโมทมีให้ครบนะครับบอกเลยว่าโคตรน่าใช้งานนะครับ กระจกก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับไม่ใช่กระจกหมุนนะไม่ต้องห่วงเลยรุ่นนี้นะกระจกพับไฟฟ้าด้วยนี่จอดรถก็จอดได้ง่ายถ้าบ้านใครแคบนะอยากต้องพับกระจกก็อันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับระบบปลอดภัยก็มีอยู่แล้วนะครับอ่ามีแอร์แบ็กให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความปลอดภัยนะตัวนี้ถ้าใครสนใจนะครับคันนี้นะอยากได้เป็นเจ้าคงเจ้าของนะครับรีบมาจบเลยบอกว่าราคาไม่แพงด้วยราคาตั้งอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวไปบอกหน้ารถนะนี่ดูห้องผู้โดยสารก็นั่งสบายเอาง่ายไปกับเพื่อนวันหยุดอะเอาง่ายรถคันแรกรถวัยรุ่นสักห้าหกคนไปเที่ยวกันสบายๆนครนายกนครนายกในวันหยุดเนี่ยชิลเลยคันนี้ตอบโจทย์มากเดี๋ยวไปดูราคาโปรโมชั่นกันดีกว่าบอกเลยเพิ่งเริ่มทำงานก็ออกได้นะจ๊ะ ก็จบกับการรีวิวของเจ้า Lancer อี เอ็กซ์ คันนี้ไปแล้วนะครับบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้ในราคา safe safe นะเพราะว่ารายได้หมื่นสองขึ้นไปก็สามารถออกได้อายุงานหกเดือนขึ้นไปขอไม่ติดเครดิตนะครับบอกเลยว่าเอาไปขับเดียวขับมอไซค์นะครับแล้วบอกเลยต่อภาษีแล้วหมดถึงปีหกเจ็ดตรวจกูรีเซพชั่นผ่านเรียบร้อยแล้วแล้วซื้อประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีบอกเลยไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้อีกแล้วนะครับราคานะครับบอกเลยขายอยู่ที่เอาไปไม่ถึงสามอ่ะ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันเท่านั้นสองแสนหกหมื่นเจ็ดพันนะครับบอกเลยว่าผ่อนเบามากฟรีดาวน์ได้จากไฟแนนซ์ได้เต็มนะถ้าเครดิตได้ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาหรืออยากดูรถอยู่แถวนนท์อยู่แล้วก็มาดูได้ที่ราชพฤกษ์ของเรานะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับหรืออยู่ต่างจังหวัดหารถใช้แบบว่าไม่ซีเรียสมากก็ ทักกันเข้ามาเดี๋ยวมีบริการเซฟไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านและบริการส่งรถให้ฟรีด้วยนะครับก็คือเอาไว้ใช้ขับขี่ในเมืองนะครับ บอกเลยก็ตอบโจทย์ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์คันนี้นะเพราะผ่อนเบาผ่อนถูกนะครับเหมาะกับรถคันแรกถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมเข้ามานะ Lancer อี เอ็กซ์ สวยมากแต่ง Evo ได้ด้วย